วันนี้มาแนะนำเครื่องเจาะ 2 รูนะครับ แบรนด์ SYSFORM นะครับ รุ่น HP 230 นะครับ อันนี้ก็จะมีตัวสเกลนะครับ สามารถปรับเลื่อนได้ A4 A5 B5 A4 กึ่งกลางจะเป็น center นะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ สามารถปรับความลึกได้นะครับ ความขอบกระดาษนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ กรณีอะไหล่เข็มหักไม่คมก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนง่ายได้ครับ แค่เปิดฝา safety ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นเข็มแล้วก็ไขออกนะครับ ส่วนตัวแผ่นรองเจาะตัวนี้นะครับ จะหมุนจนครบนะครับ ทั้งหมดแผ่นล่างไม่ขาด จนครบหมดแล้วเราก็เปลี่ยนได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ครับนี่เราก็ใส่ ครับ ส่วนด้านหลังนะครับ จะเป็นตัวทิ้งเศษกระดาษนะครับ มานี่ครับเดี๋ยวลองเจาะดูนะครับ นี่เราเลือกตำแหน่งที่ A4 นะครับ ระยะห่างมาตรฐานนะครับ2รูก็จะ8เซนนะครับ ลงมาครับ โอเคครับ แค่พอตึงมือครับ
ปรับความลึก
นะครับ ความลึกเราสามารถปรับได้นะครับ ตัวนี้แล้วแต่ที่เราต้องการนะครับ โอเคครับ